โอเคเปล่าบอยนับ1 2 3โอเคป่ะ สวัสดีครับผมบอยครับ
ชื่อวันใหม่ ฉัตรบริรักษ์ค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะวันนี้คุณหมวยพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมแค่ไหนคะ
พร้อมแค่นี้เลยค่ะ
วันนี้พวกเราสองคนนะฮะอยากจะบอกว่าพร้อมสุดๆเลยนะครับที่จะมานำเสนอความหอมอร่อยเข้มข้นขึ้นของอะไรครับคุณหมวยโชว์ด้วยโชว์ด้วย
ยำยำหมูสับค่ะยำยำจัมโบ้รสหมูสับค่ะ
ซึ่งเป็นสูตรใหม่ด้วยนะครับแต่ว่าจะหอมหอมแค่ไหนเนี่ยต้องตามไปดูพวกเราทำงานกันครับไปไหมครับหมวย
ไม่ไป
เดี๋ยวพี่บอยไปก่อนนะบ๊ายบายไปแล้ว แข่งกันแข่งกันปิดตา ปิดตามาใหม่นะเอาเพื่อนกันดูนะ
โอ้
เอาใหม่นะ
หนึ่งสองสาม
อ่ะ
อ่ะหอม
หอมอ่ะ
อ่ะหอม
หอม อ่ะ
อ่ะหอม
หอมพร้อมไหม อีกหน่อย นี่หลับตาหอม
หนึ่งสองสามอ่ะหอมสองสาม อ่ะหอม หอม อ่ะหา อ่ะหอมอ่ะหอมอ่ะหอม
เอาละครับตอนนี้นะฮะพวกเราสองคนเนี่ยก็ถ่ายทำกันเสร็จแล้วนะครับก็อย่าลืมลองไปหามาชิมกันดูนะครับจะได้รู้ว่าหอมเอ๊ะ หอมยังไงนะครับวันใหม่
หอมสุดๆ
ยำยำจัมโบ้รสหมูสับสูตรใหม่เนี่ยหอมซ่อนไม่อยู่จริงๆนะฮะ เอ๊ะวันใหม่ กลิ่นอะไรคะเนี่ยหอมอะไรคะเนี่ย
กินยำยำหมูสับ
ยำยำอะไรนะคะ
ยำยำจัมโบ้รสหมูสับ
เออใช่แล้วครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมสองคนขอตัวไปจัดสักชามก่อนนะครับแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบาย
หนึ่งสองสาม
ก่อนทีนึงโอเคป่ะ
ยำยำจัมโบ้ความสุขคำโต
ความสุขคำโต